สวัสดีครับ อุปกรณ์ตู้ฟักไข่ BY บังเซ็มนะครับ วันนี้ก็สินค้าเข้ามาเยอะแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น STC 1000 กล่องสีส้มนะครับ อายุการใช้งานก็อึดทนนานนะครับ ต้องเป็นกล่องสีส้มนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเครื่องควบคุมอุณหภูมิ 3002 นะครับ นี่ก็มาเยอะเหมือนกันนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ มีราคาส่งให้นะครับ ถ้าสั่งเยอะๆ อันนี้ก็เป็น STC 1000 นะครับ แล้วก็ถาดไข่ก็มีนะครับ อุปกรณ์เรามีมากมายนะครับ ลูกค้าสนใจชิ้นไหน หรือบางทีทางเราไม่ได้ลงก็ทักมาสอบถามได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันนะครับ ว่าการทำงานไอ้เครื่องตัวเดียวทำงานควบคุมได้ 2 ตู้แยกกันนะครับ เดี๋ยวจะมาสาธิตกันนะครับ เป็น STC 3008 นะครับ มาใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็นที่วัดความชื้นแบบสายนะครับ แบบ 2 in 1 นะครับ ก็คือว่าวัดความชื้นภายในอากาศแล้วก็อุณหภูมิด้วยในตัวเดียวกันนะครับ สินค้าก็เข้ามาเยอะนะครับ เริ่มเข้ามาแล้วนะครับ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ